สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง เอฟ ซี ช่องบัวลักษณ์หนึ่งห้าเก้าและก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้เรามีเรื่องของดาวพฤหัสบดีซึ่งจะย้ายแล้วนะคะในอีกไม่กี่วันข้างหน้าในวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองจุดห้าสิบ นาฬิกาจะยกย้ายเข้าสู่ราศีเมถุน ซึ่งเดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นครองราศีธนูธาตุไฟ หมายถึงองคมนตรีนักบวชครูบาอาจารย์ทนายความผู้พิพากษาโหราจารย์แพทย์แผนโบราณผู้เป็นใหญ่ผู้ปกครองบิดามารดาวัดโรงเรียนถ้าเป็นคนก็รูปร่างสูงใหญ่หลังโกงเล็กน้อยหน้าผากใหญ่ผมบางยุติธรรมสุขุมเยือกเย็นแต่ค่อนข้างโลภเห็นแก่ได้ใจคอคับแคบเห็นแก่ตนดื้อรั้นอวดดีไม่เชื่อฟังใคร ถ้าดาวพฤหัสบดีจรนะคะจรถึงรักก็อบอุ่นใจลำบากก่อนและสบายผู้ใหญ่ให้โทษถ้าเป็นพระจะลาสิกขาบทจรถึงพระอาทิตย์โชคดีได้ลาภจิตใจสบายทำงานสำเร็จได้ลูกเมียไปยังสถานที่แปลกตาจรถึงดาวพระจันทร์ได้แสดงความสามารถชนะคดีได้คู่แล้วคู่จะเอาใจหอกห่างพบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟังธรรมจรถึงดาวอังคารทะเลาะวิวาทคนใส่ร้ายเหน็ดเหนื่อยเข้าใจผิดจรถึงพระพุธมีลาภจากผู้ใหญ่มิตรมหาได้ของรักได้คู่ไปที่แปลกฝันแปลกๆจรถึงดาวพฤหัสบดีทำงานสำเร็จสติปัญญาดีได้เงินได้ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตามหาคนพบ จรถึงพระศุกร์พบความรักได้คู่ครองต่างชาติต่างภาษาต่างผิวคนพาไปเลี้ยงได้ข่าวดีจรถึงพระเสาร์ได้งานแล้วมีทุกข์ถูกใส่ความสูญเสียญาติผู้ใหญ่หรือเจ็บป่วยผู้ใหญ่ตำหนิจรถึงพระราหูเสียทรัพย์จากที่อยู่เจ็บตัวเกิดการเสียหายพบสิ่งแปลกๆมีโชคจากเพศตรงข้ามจรถึงพระเกศเดินทางไปที่แปลกๆจรถึงดาวมฤตยูได้ลาภของขลังเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และพิธีกรรมต่างๆนั่นก็เป็นดาวที่จรไปกระทบกับดาวดวงเดิมที่อยู่ในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนหรือไปกระทบกับดาวจรที่ไปก่อนหน้านี้หรือหลังจากที่ดาวพฤหัสบดีย้ายแล้วดาวอื่นๆย้ายมากระทบกับดาวพฤหัสบดีนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะคุยถึงลัคนาราศีกุมนะคะ ดาวพฤหัสบดีของชาวลัคนาราศีกุมนั้นก็เป็นดาวพฤหัสบดีเป็นภพเรือนกระดุมพระและก็ลาภะกระดุมพระหมายถึงการเงินรายได้ลาภะหมายถึงความสำเร็จความที่ได้มาซึ่งโชคลาภลาภผลผลประโยชน์อาจจะได้แบบประมาณว่าลาภะลาภผลจากการที่เพื่อนพาไปเลี้ยงข้าวหรือของฝากของขวัญของรางวัลหรือเป็นเงินเป็นทองจากผลประโยชน์ที่คุณทำธุรกิจหรือจากการเป็นนายหน้าค้าขายอสังหาริมทรัพย์หรือจากได้จากเป็นมรดกก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะซึ่งดาวพฤหัสบดีนั้นจะย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนในวันที่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบสองจุดห้าสิบ นาฬิกานะคะซึ่งราศีเมถุนของชาวราศีกุมนั้นก็เป็นภพปุตตะปุตตะหมายถึงการที่เริ่มอะไรใหม่ๆการพบรักใหม่การที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบุตรหลานบริวารคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะเอ่อคุณอาจจะมีความคิดใหม่ๆในเรื่องราวของการที่อาจจะทำโปรเจกต์โน้นโปรเจกต์นี้อาจจะมีเรื่องราวผุดขึ้นมาในสมองแบบมากมายอยากจะทำโน่นทำนี่ทำนั่นทำอะไรที่มันเป็นเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นจากเดิมๆอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะมันจะสร้างการเงินและสร้างรายได้ให้กับคุณสร้างลาภผลผลประโยชน์ให้กับคุณก็ได้ด้วยเช่นกันหรือบุตรหลานบริวารอาจจะนำมาซึ่งลาภผลผลประโยชน์และก็เรื่องของการเงินให้กับคุณก็ได้ด้วยเช่นกันหรือบางคนบางท่านที่ยังไม่มีแฟนนะคะยังไม่พบรักยังไม่มีใครนะคะอาจจะพบเจอพบรักกับคนที่เขามีเงินมีผลประโยชน์เข้ามาแล้วเขาอาจจะเป็นคนรวยก็ได้แล้วเขาอาจจะเป็นคนสายเปย์ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะเอ่อคุณก็อาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนแล้วก็เดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็วด้วยนะคะเดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็วเข้าสู่ราศีกรกฎในวันที่ สองตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีซึ่งได้ตำแหน่งมหาอุดแต่อยู่ในภพเรือนอริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินในภพเรือนนี้อริปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินได้ตำแหน่งมหาอุดมหาอุดหมายถึงมากมายสูงยิ่งยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงมีอิทธิพลมีอำนาจมีบุญแรงแต่คำว่าอริถ้าคุณใช้ให้ถูกทางมันจะเกิดผลดีกับคุณนะคะอริคือการแก้ไขปัญหาอริคือความเจ็บป่วยอริคือเรื่องราวความขัดแย้งหรือหนี้สินถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสินเชื่อการทวงหนี้ทวงสินหรือเรื่องของการแก้ไขปัญหาสุขภาพหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการ ตามทวงเป็นสินเชื่อไฟแนนซ์ตามทวงลูกหนี้ที่เขาติดหนี้ติดสินหรือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเป็นหมอดูหรือเป็นที่พึ่งทางใจให้กับคนที่เขาเดือดร้อนโดยที่ไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทนหรือไม่หลอกลวงเขานะคะจะเป็นเรื่องราวที่มันจะแก้เคล็ดในเรื่องของการมีปัญหามีอุปสรรคหรือมีหนี้สินแบบมากมายให้กับชาวราศีกุมนะคะเป็นการแก้เคล็ดนะคะเพราะว่าในภพเรือนอรินั้นมันได้ตำแหน่งมหาอุดนะคะดาวพฤหัสบดีแต่อย่างไรก็ตามดาวพฤหัสบดีก็จะถอยหลังกลับเข้าสู่ราศีเมถุนอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งราศีเมถุนก็คือปุตตะนั่นเองมันก็จะเหมือนเรื่องราวครั้งแรกของที่แม่หมอบอกไปแต่มันถอยกลับเข้าสู่เมื่อมันถอยทำให้กำลังดวงดาวของมันก็อ่อนแออ่อนพลังลงมากจากที่เริ่มเดินเสิร์ชเดินปกตินะคะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่คุณจะได้มาซึ่งเรื่องของการงานการเงินเรื่องของลาภผลผลประโยชน์เรื่องของการพบรักใหม่เรื่องของการเริ่มอะไรใหม่ๆเรื่องของการที่อาจจะเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารอะไรใหม่ๆแต่มันก็ไม่มากมายเหมือนครั้งแรกนะคะมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละคนด้วยนะคะไม่เท่ากันนะคะบุญวาสนาแต่ละคนนั้นที่สร้างสมมาไม่ว่าจะเป็นชาตินี้หรือชาติปัจจุบันหรือชาติหน้าหรือชาติไหนก็แล้วแต่นะคะไม่พูดถึงชาติหน้านะคะลืมไปขอโทษด้วยนะคะอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นชาติก่อนหรือชาตินี้ที่คุณได้กระทำมาได้คุณได้สั่งสมบุญบารมีมาคุณจะมีโชคลาภวาสนาจะมีการเสี่ยงโชคปุตตะหมายถึงการเสี่ยงโชคด้วยนะคะอาจจะได้ลาภผลผลประโยชน์จากการเสี่ยงโชคก้อนเล็กก้อนไหนก้อนโตก้อนอะไรก็ตามแต่มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาล้วนๆเลยนะคะโชคลาภนี้เป็นเรื่องของบุญวาสนาล้วนๆมันไม่ได้ทำมาซึ่งการทำงานที่ได้มาซึ่งการเงินแต่ปุตตะหมายถึงการเสี่ยงโชคหมายถึงลาภผลที่ได้มาจากการที่ ได้มาแบบคุณไม่ได้ กระทำได้มาจากการที่อาจจะเพื่อนพาไปเลี้ยงอาจจะพาไป ซึ่งหาของฝากของขวัญของรางวัลหรือจากคุณที่เป็นนายหน้าค้าขายอสังหาริมทรัพย์ได้มาแบบประมาณว่าลาภผลผลประโยชน์จากการเป็นนายหน้าค้าขายอสังหาริมทรัพย์อะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ เอ่ออย่างไรก็ตามนะคะดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นกระดุมพระและลาภะเข้าสู่ปุตตะแล้วก็ดาวตัวตนตนุรักษ์ดาวราหูก็จะย้ายเข้าทับตัวทับตนเป็นเกษตรในวันที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดซึ่งตอนนั้นชาวราศีกุมถ้าสมมติว่าคุณ มีการเปลี่ยนแปลงหมายความว่าอาจจะ รูปร่างอ้วนเป็นผอมหรืออาจจะมีการเจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นสองเท่าจากการทำงานหรืออาจจะมีเรื่องราวที่คือประมาณว่ามีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะอย่างใดอย่างหนึ่งแม่หมอก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีคิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกสิ่งทุกประการสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตสำหรับวันนี้คลิปนี้แม่หมอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ